ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋ม แอนด์แฮปปี้เวอร์หลังจากที่ บ่ได้เจอกันโดนแฮงค่ะ ไปดำนาแล้วก็เกี่ยวข้าวอยู่ค่ะเพิ่งกลับมาค่ะ แล้วก็มื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะคะนางอิ๋มก็อยากกินส้ม ก็คือนี่เลยตำกล้วย กินกันเลยค่ะ ตำกล้วยกินคนเดียวนะคะ คนอื่นเขากินบ่เป็นเขาบ่อยาก แซ่บ ตำจะออกหวานนิดนึงนะคะ เพราะว่ามากินหวาน จำได้ว่า เมื่อวานซื้อ จักมันซื้อหน่วยหยังหรอกค่ะ เห็นเขากินอยู่ในคลิปริมอยากก็ซื้อมาเดี๋ยวขอตัวไปหยิบแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ มากันนี่ละ <laughs> นางยิ้ม นางยิ้มเห็นเขากินนะคะ อยู่ในคลิป เขา กินกันมันสิเป็นรสชาติแบบ นางยิ้มล้างไว้นะคะ แต่ว่าเขาแกะออกอยู่บ่แต่ในคลิปเขาบ่ได้แกะนะคะ กินเลยแล้วเนาะ จอยรสชาติแบบ ถ้าเราไปกินกับส้มมันจะเป็นหึ่นๆลิ้นนิดนึงนะคะ เรากินกับส้มมึงล่ะ มันถึงจะเข้ากันนะคะ ต้องกินกับตำส้ม เหมือนตอนปลาแดกนำ ตอนนี้เวลาประมาณ5 โมง 5 โมงแลงค่ะ กินสมอยาก ปูนา ปูนานึ่ง แซ่บหลาย ซื้อมาแล้ว หมากอันนี้ลองกินล่ะค่ะ บ่เสียชาติเกิด นี่ค่ะ บ่ฮู้ชื่อ เยี่ยม หลังจากที่ไปเกี่ยวข้าวแล้ว <laughs> ดำนาเกี่ยวข้าวแล้ว เทื่อจะโผล่มาได้ค่ะ จักยากอิหยังแหน่ วิบวับวิบวับอะค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ กินตำกล้วยแบบบ่หยุดหายใจนะคะ ซดเอา ซดเอา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ปีนี้ส่ำนี้ ปีหน้าคือสิหน้าใหญ่กว่านี้ล่ะค่ะ กินแซ่บนอนหลับ โชคดีร่ำรวยทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย